อืม อืม ปูม้าละมุนมากค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง บัวกินแหลกค่ะ วันนี้นะคะน้องบัวนะคะก็จะมาทานส้มตำปูม้าค่ะ ผักวันนี้นะคะก็จะมีผักคอสผักกาดหอม แล้วก็แตงกวาค่ะ น้ำนี้นะคะก็จะเป็นน้ำอัดลมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยค่ะ จะบอกว่าปูม้าตัวใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ หลายมีหลายตัวด้วยนะ นางย่างมา ค่ะ แซ่บๆนัวๆกันค่ะ อืม ปูม้าละมุนมากค่ะ อร่อยมากค่ะ หวานมาก วันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ บัวน้องบัวเจ็บคออยู่ทานเผ็ดไม่ค่อยได้ แต่ว่าบัวเริ่มว่ามันเผ็ดแล้ว เริ่มเผ็ดแล้ว ปูม้าเนื้อแน่นๆนี่ เนื้ออย่างแน่นอ่ะ อืม เดี๋ยว อืม อืม วันนี้ background นี้นะคะไม่ใช่ของน้องบัวนะคะพอดีเป็นของพี่บิวนะคะ อืม อืม อร่อยมาก ฟินมาก ปูม้า แบบมีแบบมีหลายตัวมากค่ะ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนี่ เนื้อแน่นๆนี่ค่ะ แซ่บๆนัวๆค่ะ อือหือ อือฉ่ำมาก อืม อืม แซ่บ อืม โอ้ แซ่บมาก อร่อยมาก เพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ลงมาใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ เขาจะมาแบบรวบรวมแล้วก็ทำเป็น คิว แอนด์ เอ นะ อืม อืม ใช่มีคำอ่ะ วันนี้เพื่อนทานอะไรกันคะ น้องบัวทานเมนูนี้เลยค่ะตำปูม้า เฮ้ยอย่างแน่นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เช็ดก่อน อืม โอ้ ปิดเทอมล้างบัวนะคะ ก็จะตัวบวมๆหน่อยนะ พอดีอยู่บ้านนะ ทานทั้งวันเลย
ไม่ปิดก็บวมไหม
โอ้ตากล้องแกงนะคะ โอ้แกงอ่ะ อืม หาไปทำมาเริ่มเผ็ดแล้ว โอ้โหไม่ไหวเลย อืม เสียดายค่ะไม่มีค่าขนมไปโรงเรียน จะบอกว่าปูแบบชุ่มฉ่ำมากค่ะแล้วแบบเนื้อก็แบบละมุนหวานๆค่ะเพื่อน แต่ว่าเผ็ดมาก แต่ว่าก็แซ่บนะเปรี้ยวเปรี้ยวแซ่บๆนะ เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งน้องบัวนะคะ วันนี้น้องบัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย